ครับตอนนี้ไป ตั้งใจรัตนาพระธรรมเทศนา พรหมาจโรกาธิปติสามปฏิกัตอัญชเรียนทิวรังอายาจทาสันติทัสสตาปรัทกชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภรันติติณบัดนี้ อาตมภาพ ขออำนวยพรพุทธภาษิตสี่ประการ คืออายุวันนะ สุขภาละสี่สถาน จงวิวัฒนาการถาวรตั้งมั่น ในบวรคันธกะ ปัญจกะแห่งบพิตรปัจจัยทายก อุบาสกอุบาสิกา ผู้ประกอบด้วยภาษาทะ ศรัทธามหากุศล อำผลไปด้วย โสภณเจตสิกธรรม ผุดขึ้นในกมล จึงได้ประกอบการกุศล มีการรักษาศีลและบำเพ็ญทานเป็นต้น ลำดับบัดนี้ จะได้รับประทานวิสัชนาในอานิสงส์ ที่บุคคลได้ชักชวนกันมาถวาย อาหารบิณฑบาตทาน มี ข้าวปลาอาหาร และน้ำผึ้งเป็นต้น ในวันอุโบสถมีใจความว่า สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงสำราญอริยบท เสด็จประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารใกล้กรุงสาวัตถีมหานคร พระพระองค์ทรงปรารภหญิงแพทย์สยา ชื่อว่าเสรณีให้เป็นอุบัติเหตุ สมเด็จพระบรมโลกเทพจึงได้ทรงโปรดประทานพระสัทธรรมเทศนา ยุติด้วยพระบาลีต้นแห่งพระคาถา ว่านัคคาทุพพันนะลูปาสิ เป็นอาทิชนิกร กีละดังจะแนะนำอุทาหรณ์ นิเทศอดีต นิทานมาแสดงให้ให้เห็นว่า อุโปสถทิวเส ครั้นถึงวาระเป็นวันแห่งอุโบสถ พระภิกษุทั้งหลายก็มาสันนิบาตประชุมพร้อมกันเพื่อจะกระทำซึ่งอุโบสถฝูงชนทั้งหลายได้ทัศนาการเห็นพระภิกษุมาประชุมพร้อมกัน เช่นนั้นก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส กำหนดในใจว่าจะถวายทาน จึงตกแต่งขาธนียโภชนียาหาร มีข้าว อาหารและน้ำผึ้งเป็นต้นเป็นอันมาก อังคาส พระภิกษุสงฆ์มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อกระทำภัตตานุโมทนา ฉันจังหันเสร็จแล้ว มหาชนทั้งหลาย จึงถวายเครื่องไทยธรรมเป็นต้นว่า ดอกไม้และธูปเทียนเครื่องสักการะบูชา พระคาวาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงกระทำอนุโมทนาทานของมหาชน พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเป็นอันมาก เตนะสมเยนะ โดยสมัยครั้งหนึ่งนั้น ยังมีสตรีผู้หนึ่ง เป็นหญิงแพทย์สยามีนามชื่อว่านางเสรณี ปราศจากความยินดีในพระพุทธศาสนา เป็นคนหาสติปัญญามิได้ มีจิตประกอบไปด้วยความตนีที่เหนียว มีนิสัยกระด้างหยาบคายมาสู่ที่นั้น ได้เห็นมหาชนทั้งหลายพากันถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ก็ประกอบไปด้วยความอิจฉาริษยา นางเสรณีจึงมีวาจาถามมหาชนเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายทำการสิ่งใดกัน ชนทั้งหลายจึงบอกว่าเราถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ ท่านจงอนุโมทนาทานด้วยกันเถิดเราจะแบ่งส่วนบุญให้ ฝ่ายนางเสรณีได้ฟังคำคนเหล่านั้นกล่าวเช่นนั้นจึงตอบวาจาว่า ข้าพเจ้าไม่ยินดี ในส่วนบุญของท่านทั้งหลาย ประโยชน์อะไรด้วยการให้ทานแก่สมณะ ผู้มีศีรษะอันโลนนางเสรณีหญิงแพทย์สยากล่าววาจา อันหยาบช้ามีประการต่างๆดังนี้แล้วกลับไป ฝ่ายชนทั้งหลายมีจิตเลื่อมใส ถวายทานในวันอุโบสถเป็นต้นว่ามีข้าวอาหารและน้ำผึ้งเสร็จแล้วก็ได้วิวัฒนาการกลับไปสู่เคหสถานบ้านเรือนของตน อาปละภาเค ขันอยู่จำเนียนการนานมา หญิงแพทยามีอายุสมควรแก่การก็อามรณะดับอาเบญจขันธ์แล้วก็ไปบังเกิดเป็นเปรตอยู่แทบหลังแห่งคูหาปัญจตประเทศในการครั้งนั้นยังมีอุบาสกผู้หนึ่งอุบาสกนั้นเป็นพ่อค้าตั้งหน้าจะไปสู่ปัจจันตประเทศนั้นๆเพื่อค้าขายเวลานั้น อาย่างเข้าเวลาลาตรีอุบาสกนั้นจึงหยุด พักพอระงับกาย หาเพื่อหายให้หายความเหนื่อยล้าจึงไปสู่หลังคูคูหาเพื่อประกอบกิจอันใดอันหนึ่งตังทิสวาสัญชานิตวานางเปรตเห็นนายพาณิชนั้นก็จำได้ และรู้จักจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วสำแดงกายให้ปรากฏยืนอยู่ตรงหน้านายพาณิช จึงมีวาจาถามว่า นัคคาทุพันนรูปาท่านมีสรีระ กายอันเปลือยดูพิลึกสะพึงกลัวมีสีกายอันชั่วช้า หน้าชังหนังหุ้มกระดูกมีกายอันผอมซูบมัว ติด ติดต้องไปด้วยธุลีมายืนอยู่ในประเทศนี้เพื่อประสงค์สิ่งใด จงบอกแก่เราให้แจ้งในการบัดนี้เถิดเปรตนั้นเมื่อจะแสดงซึ่งอกุศลกรรมจึงมีวาจาว่าภัททันเต ดูก่อนท่านขอความเจริญจงมีแก่ท่านเถิดข้าพเจ้านี้ แต่การปางก่อนเป็นสตรีมีใจบาปหยาบช้า กาวาจาหยาบหยามแก่พระภิกษุสงฆ์ด้วยจิตลิษยาจึงได้มาเกิดเป็นเปรตเช่นนี้ข้าพเจ้าเป็นหญิงพาลมีสันดานหยาบมากไปด้วยมัจฉริยะตนีทีเหนียว ทรัพย์ของอาทรัพย์ข้าวของเงินทองก็มีมากแต่ไม่ได้บริจาคหยิบยกออกมาจำแนกแจกจ่ายให้เป็นทาน มิมิได้แบ่งสรรปันส่วนให้แก่ผู้ใดผู้หนึ่งเลยและไม่รู้จักคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงมาบังเกิดเป็นเปรตได้เสวยทุกขเวทนาอันสาหัสเช่นนี้อยากน้ำลงไปสู่แม่น้ำก็บังเกิดวิปริตแปรผันน้ำอันใสบริสุทธิ์ก็แห้งหายกลายกลับเป็นทรายไปทั้งสิ้นข้าพเจ้าก็หาได้กินไม่ เมื่อเวลาร้อน จะเข้าไปอาศัยภายใต้ต้นไม้ต้นใดๆแสงพระอาทิตย์ก็ส่องกล้าพัดลมพัดต้องสรีระกายก็กลับร้อนเป็นเปลวอัคคี
เก้าร้อยหกสิบบาท นะครับ
ขอความผาสุกความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล นะวันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำ นะญาติโยม ก็มาร่วมกันทำบุญนะซึ่งวันนี้เป็นวัน ตักบาตรน้ำผึ้ง นะ ต้องกระเช้าต้องกับเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกตลอด นะเวลาโยมลงจากบันไดก็ต้อง ระวังด้วย เพื่อให้ไม่ประมาทต้องจับราวบันไดไว้ก่อนนะก่อนจะลง นะ ชีวิตของคนเรานะเกิดมานะมีขึ้นมีลง นะเวลาขึ้น เราก็อย่าไปหลงมัน เวลาลงเราก็อย่าไปท้อ นะเพราะชีวิตเกิดมานะก็มีความทุกข์ทั้งนั้น จะหาความสุขนี้ได้น้อย นะ สิ่งที่สำคัญ ขอให้ญาติโยมมัน นะทำทานนะรักษาศีลเจริญภาวนาไว้ นะวันคืนผ่านไปผ่านไปมันไวนะโยมพอแป๊บพอแป๊บแต่ก่อนนิยม ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เลย นะพอไม่กี่ปีนะ อายุก็มากขึ้นนะจะว่าแต่โยมอาตมาก็เหมือนกัน นะพอแป๊บพอแป๊บนี่ นะสี่สิบแปดนะ นะก็อายุก็มากขึ้นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น เรามีชีวิตอยู่ นะก็อย่าห่างบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะ เอาบุญเป็นที่พึ่งทางใจไว้สุดท้ายแล้ว แม้เราจะร่ำรวย มีเงินทองแค่ไหนมีทรัพย์สมบัติแค่ไหน สุดท้ายเอาอะไรไปไม่ได้เลยโยม โรโควินัยสตุมาเต ตระโย สุขีเทียคายโยโกภวะสัพพิติโยวิวัย โกวินัยสตุมาเตภวะอันวันตรายโยสุขีเทียคาย พิติโย วิวัจจันตสัมภโรโควินัยสตุมา ตรายโยสุขีเทียคายโยโกภวะอภิวาทนาสิริยตนิจัง ยิโนจตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง พารัง
ก็กลัวเดี๋ยวไม่รอเราอะไรอย่างเงี้ย
ตลิ่งที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปเนี่ยมรสุมเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะพาดผ่านแล้วก็จะตกใต้เขื่อน
ดูหุ่นเขาสวยมาก มาดูนี่ดิ
คำว่าใต้เขื่อนคือใต้เขื่อนใหญ่นะครับฉะนั้นเขื่อนเขื่อนใหญ่ก็จะไม่เก็บสามารถเก็บน้ำได้แล้วก็ปริมาณน้ำที่ตกใต้เขื่อนก็จะ
ใช่
เนี่ยได้แบบคนเสื้อดำ
เป็นลักษณะของน้ำหลากน้ำท่าไหลลงมาครับ
ใช่ อีกไม่นานถ้าถ้าถ้า
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆถ้าไม่สูงก็หลุดเท่านั้นแล้วนะเออ
ของตรงเขื่อนเจ้าพระยาเอาไว้ไม่เราไม่ไม่สามารถใช้คำว่าไม่สามารถจะถ่วงเอาไว้ได้
ครับก็จะได้แค่จุดหนึ่งครับ
นับ
ได้แค่จุดจุดหนึ่งครับ
ค่ะผอคะที่ผอบอกว่าคือเข้ามาตั้งแต่ช่วงของเดือนเดือนกันยายนว่ามาเร็วกว่าทุกปีอย่างนั้นไหม
คือถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้น้ำน้ำจะมาเร็วกว่าครับอย่างจะเห็นว่าจะมาตั้งแต่เดือนเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ เขื่อนเจ้าพระยา การ
ใช่
เริ่มจะระบายตั้งแต่เดือนปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ว่า
ดูฝนอีกแล้ว
มากไหมก็ถือว่าไม่มากแต่ในช่วงเวลาพฤษภาคมเราเราไม่เคยปล่อย ปล่อยปล่อยมากขนาดนั้นนะครับ
อ๋อแปลว่าปีนี้แตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมา
อ่าครับแตกต่างจากปีที่แล้ว
ถ้าถ้าดูณเวลานี้กับปีห้าสี่สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ล่ะคะผอ
อ่าปีห้าสี่ก็
ที่ผ้าป่าเขาสวด
มีพายุต่อเนื่องส่วนส่วนปีนี้อ่า
ผ่านปะ
เราเรา มาถึงกลางทางแล้วผมผมคิดว่าสถานการณ์ไม่ไม่ไม่ไปถึงปีห้าสี่ครับ
แล้วก็การจัดการก็มีการเตรียมรับมือที่ดีมาโดยตลอด
มีครับ
ก็เจอน้ำผึ้งไปก็เลยมือทีตะลวนเลย
ค่ะ
มันก็ไปนี่ไม่ได้เหรอ ไปแยกเนี่ยนั่งรถไป
ที่ มันจะเป็นจุดรับน้ำก็จะเป็นจุด
เอ อไปแยกบางบัวทองอะกลับรถง่าย
เดิมๆซึ่งเสียสละมาโดยตลอดใช่ไหมคะผอ
โอเคนะ
ครับเป็นลักษณะของพื้นที่นอกคัน
ไปเลยใช่ไหมแยกบางบัวทองนะ
ไปไหม
ที่ท่วมอยู่เป็นประจำ
อ่าแล้วจอดรถเลย
หรือกลับบ้าน
นะครับเพราะ
ไม่
หรือไป
ว่า
ต้องก็ได้ไม่ต้อง
วัดต่อ
ฮะ
จากการแจ้งเตือนที่จะเพิ่มการระบายไป
ไม่ต้องก็ได้
กลับบ้านเลยกลับบ้าน
ก็จะเป็นจุดเดิมแต่ว่า
กลับบ้านก่อน
ความสูง
ความสูงของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
โอ้ประเมินไว้ว่ามันอาจจะสูงได้ที่สุดในประมาณ
นั่นมันก็นั่นนะกลับรถปุ๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ไม่ไปกิน
สักเท่าไหร่อะคะแต่ถ้ามันจะท่วมนี่มันท่วมถึงขนาดไหนยังไงอะคะสำหรับคนที่อยู่นอกแนวเขื่อน
เอาวัด
อันนี้คือฝากเองเหรอ
กั้นน้ำ
ก็ตามมติแจ้งเตือนนะครับ
เราให้มันเหลือ
ค่ะ
การระบายที่เพิ่ม
แบ่งกันกินไง
แฟนสวยวะ
ขึ้นหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย
สวย
ใช่
ก็จะทำให้
ดีแล้ว
ส่ง
ด้านท้าย
ไม่ชิมก่อน
เนี่ย
แถวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่งอาหารแล้วเจนดูตัวด้วย
ต่างๆเนี่ยค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ
มันต้องอาหารขนมต้อง
ครับ
อัตราส่วนกับน้ำหนักตัวด้วย
อย่างวันนี้ที่แจ้งเตือนเพิ่มการระบายไป
นะ
น้ำหนักเยอะต้องกินเยอะเหมือน
มันเป็นกะทิ
หนึ่งพันหกร้อยเนี่ยก็ก็
ยา เวลากินยา
เดี๋ยว
แต่ที่บ้านก็มี
เขาต้องดูน้ำหนักตัวด้วย
สองวันนะครับก็จะเพิ่มที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อีกไงบัวลอยน่ากินด้วย
ไม่หวานมันชิมไม่รู้เรื่องช้ากู
ก็จะเพิ่มจากสามสิบเซน
เรานี่ร้อยยี่สิบของ
ชิมมันแล้วหม้อหม้อหม้อใบใหญ่
ครับใช่ครับใช่ครับ
จะเพิ่มอีกประมาณสักเท่าไหร่ได้
แล้วหม้อแบบ มันกว้างแล้วในกาก
แต่ก่อนร้อยสิบห้าน่าจะร้อยยี่สิบแล้ว
หมายถึงว่าหนึ่งร้อยคิวเนี่ย
เยอะหน่อยชิม
ค่ะ
หนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตร
กี่รอบ
ขึ้นไม่ลดละ
เนี่ยจะเพิ่มประมาณสามสิบเซน
อ่าแบบแบบมันชิมแกงไปแล้วว่ามันไอ้นี่แล้วใช่ป่ะแล้วมาชิมแบบ
นะครับแล้วก็ ทีนี้ต้องดูในเรื่องของน้ำทะเลหนุนด้วยเพราะว่าวันที่สี่ถึงวันที่สิบเนี่ย
ว่าน่ากินจะอร่อยไหม
ค่ะ
กันยายนเนี่ยมันมีน้ำทะเลหนุนเพิ่ม
มอไซค์วินไม่ได้ขึ้นแล้ว
บอกว่าเพื่อนวัดอ่ะมันมีคนนึงอ่ะเขากลับบ้าน
ขึ้นนะครับแล้วก็มี ฝนตก
ถ้าก็ซ้อนสอง
ไปแล้วก็ไปตีแบดต่อใช่ไหม
ด้านท้ายเขื่อนเจ้าพระยาด้วยนะครับ
ส่วนอีกคนนึงก็ไปกินเบียร์เอ้ยอีกคนตีแบดกินเบียร์ต่อด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยพื้นที่ที่อยู่ท้ายเขื่อนจะเจอทั้ง
แต่ว่าวัดกับเอิร์ธอ่ะ
น้ำเหนือน้ำหนุนน้ำฝน
ก็คือตายตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ครับจะเจอสามน้ำครับ
สามน้ำแต่นี่คือน่ากลัว
วันนี้ก็เลยมาวัดบอกว่า
ถ้าเจอสามน้ำเนี่ยถ้ารับมือไม่ดีก็แปลว่าหนัก
เพื่อนใหม่แล้ว มันบอกว่าตื่นมาเที่ยงคืนกว่า
ครับก็จะ เพิ่มมากขึ้นครับผลกระทบครับ
ข้าว
ค่ะค่ะ
เข้ามาเข้าบ้านมาเดินมายังไม่ได้ได้ปิดร้านเดินเข้ามาเห็นเงียบเดินเข้ามาทำอะไรวะเข้ามา
โอ้โห ผออันนี้คือฟังแล้วเนี่ยเรียกว่า ในส่วนของสถานการณ์ต่างๆเชื่อว่าเขาก็มีการเตรียมรับมือแต่ว่า
เฮ้ยเงียบเลยวะ สงสัยหลับแน่เลย
คืออย่างการปล่อยน้ำออกมาเนี่ยอย่างเช่นพันหกร้อยนี่มันจะเป็นความแรงมันมีความแรงของน้ำที่มันแรงขนาดไหนอะคะ
ก็เลยเออเปิดซักผ้า ที่ออกมาเงียบ ไม่แมวอ่ะแม่ไม่เห็นป้อนไงแล้วแม่เห็นว่าไปกันแต่เช้าใช่ไหมล่ะปกติว่าจะออกมาป้อนประมาณกี่โมงอ่ะ
ครับตัวหนึ่งพันหกร้อย
ค่ะ
เจ็ดโมงก็บ้างหรือกี่โมงคือสายอ่ะ
ในเรื่องของความ
สายไม่ได้แต่เช้าไงแล้วแม่ว่าถ้าป้อนแต่เช้าเลยมันจะไอ้นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะเช้าเกินอะไรอย่างเงี้ย
ความรุนแรงหรืออะไรต่างๆนะครับก็ อ่าอย่างอย่างยกตัวอย่างของ อ่าจังหวัดชัยนาทเองเนี่ย
แล้วแม่เข้ามาโอ้โหแม่กลับมาบ่ายแล้วอ่ะบ่าย
ก็ยังสามารถที่จะพอรับได้เพราะว่า
กี่โมงวะสองสามโมงสามโมงมั้ง
อย่างจังหวัดชัยนาทจะเริ่มมีผลกระทบก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเป็นต้นไปนะครับหนึ่งพันแปดร้อย
แม่เห็นมันนั่นเดินแล้วก็ มันมองถือแล้วเดินแบบเหมือนแลเหมือนเตะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแม่
แต่ว่า ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยเนี่ยทางท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็จะ
หยิบโยนต้องสองมื้อก็เท่ากับแบบข้าวมาสองมื้ออ่ะ
มันจะมีเรื่องของ
เออ ก็เลยเอามันมีปะวะก็เลยไปเจอนมก้นกล่องก็เทใส่ถ้วย
ลำน้ำสาขาหรือไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำของของชุมชนเนี่ยก็จะต้องเริ่มปิดนะครับ
แม่เทใส่ถ้วยเดียว
อืม
แล้วก็มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
แล้วเสร็จแล้ว หาถ้วยก่อน
ค่ะ
ช่วยเหลือต่างๆครับ
เทใส่ถ้วยเดียวเอ้ยมันหัวมันชน
คือ
ก็หนึ่งพันหกร้อยนี่ถือว่าถือว่ายังพอรับมือ
กัน เออมันกินได้เว้ยสัญชาตญาณมันหิวมันเลยกิน
มันกินได้
ได้นะครับ
กินได้
ค่ะ
ไม่ว่า
แล้วเสร็จแล้วแม่ก็เลย
นี่มาตกปลาวัดต่อนะ
ในส่วนของจังหวัด
เออไปหาถ้วยหาไม่เจอไปเอาถ้วยนี่แหละวะ
ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ย
ค่ะ
ปลาวัดบอกว่ามา
ไปแบ่ง
จะ
ออกมา
ก็แบบเหมือนติดก้นๆนะนะมันก็แบบก้นถ้วยอะสามถ้วยอะ
โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยจะจะรับได้ถึงประมาณสองพัน
มันกินได้แต่มันจะหกหมดตอนกิน
สองพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ไม่หกไม่หก
หมดไง
แต่จังหวัด
เมื่อกินเลีย
พระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่เจ็ดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็นต้นไปครับ
เลียกินแบบ เกลี้ยงเลยอะเลียเลียแล้วแม่ว่า
อ๋อผลกระทบก็คือมันมาจากเรื่องของความสูงของระดับน้ำแล้วก็ความแรงของน้ำด้วยใช่
เดี๋ยวเฮ้ย มันน้อยไปเปล่าวะมันเกลี้ยงถ้วยเลย
ใช่ครับ
ไหมคะ
ว่ะมันเลียเกลี้ยงเลยว่ะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ความแรงเนี่ยอย่างอย่างคือพื้นที่มันเป็นพื้นที่การเกษตรอะไรมันจะมีผลกระทบยังไง
แล้ว จะอิ่มไหมวะ
และไอ้ตัวที่กินแต่นมก็ไม่อยู่
บ้างอะคะผอ
อ่าต้องเรียนว่า
แล้วด้วยไง
แล้วเอาเอาไว้หน่อยแล้วกันเออก็เลยไปดูซิมันมีอ้าวมันก็เจาะหมดแล้วนี่หว่าทั้ง
ตัวผลกระทบเนี่ยจะจะควบคุมให้อยู่ใน ในคันกั้นน้ำ
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าพื้นที่นอกคันก็จะมีชุมชนบ้านเรือนอยู่นะครับ
สองกล่องก็เลยเออเทมาแล้วก็ มันเย็นใช่ไหมล่ะเคยเห็นวัดเคยผสมกับน้ำอุ่นใช่ไหมแล้วน้ำในกาแม่ตั้งใจว่าก็ยังมีความความคิดเนี่ย
ในส่วนของพื้นที่การเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่ ที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเนี่ยก็พยายามประคับประคองกันอยู่นะครับแล้วก็
แม่ก็เลยเทน้ำ ในกา ผสมไปผสมน้ำ
คาดการเก็บเกี่ยวภายในกลางเดือนนี้นะครับ
เย็นนั่นแหละ แล้วก็ก็จะก็ยังเย็นเย็น ก็เทใส่น้ำด้วยแล้วก็วางให้มัน
ทันไหมคะ มองแนวโน้มแล้ว
ก็กินกัน
คาด คาดว่าจะจะทันครับเพราะว่า
ก็เป็นไปได้คือ
ในส่วนนี้ก็ก็
ของมัน
ในในพื้นที่การเก็บเกี่ยวต่างๆก็จะมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
เย็นได้กว่า คือไม่แม่
ค่ะ
เพื่อให้การช่วยเหลือ
เอาก็สลิงอะไรมันไม่ไม่ไม่ได้เขาสงสารแล้วแม่ก็ต้องรีบไง
อืมงั้นถ้าฟังที่ผอบอกค่ะพื้นที่ผลกระทบก็คือทางด้านของการเกษตรแต่ว่าถ้าฟังเนี่ยน้ำมันคงไม่เข้ามาถึงในพื้นที่ของเขตเมืองจะเป็นเฉพาะเพียงแค่รอบๆนอก
มีเรื่องตาม สงสารมันหิวรอ พอถึงกินเองได้ก็
อ๋อเจอตรงโค้งพอดีด้วย
ใช่ไหมคะนอกแนวคันกั้นน้
ครับถ้าถ้าถ้า
อ๋อเข้ามา
ให้มันตั้งแต่ตีสี่
ถ้าปล่อยประมาณนี้ก็ยังยังไม่ได้เข้าเขตในที่ต่างๆครับ
ไม่เช้า
ำอืมแล้วอย่างที่เขามีการพวกกระชังเลี้ยงปลาอะไรต่างๆมีด้วยไหมคะในโซนทางด้านนั้นนะคะผอ
แม่ก็เออคือไม่ไม่หิวแล้วอย่าทำตั้งแต่เช้าไงแม่ก็เออมัน ไอ้นี่ไปปะวะมัน ที่หิว
อาจจะมีผลกระทบด้วยไหม
คือต้องเรียนว่า ในลำน้ำเนี่ยมีหลายกิจกรรมนะครับ
ลูกน้อยเลี้ยงมากับมือ
ทั้งอุปโภคบริโภคประปา
ค่ะ
ระบบนิเวศมีอุตสาหกรรม
ค่ะ ค่ะ
ที่ใช้น้ำร่วมกันอยู่มีกระชังปลาที่ดำเนินการ
ค่ะ
แต่ละแม่น้ำมีมีทุกทุกลำน้ำครับ
ค่ะซึ่งเรา
ฉะนั้นการเพิ่มขึ้นหรือการลดลงหรือการแจ้งเตือนเนี่ย
แล้วไม่ได้เอารถไปใช่ไหม
ค่ะ
จำเป็นจะต้อง
ไม่ได้เอาไม่ได้
แจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อให้อย่างกระชังปลาเพื่อให้
เอาไป
อ่า
ทางกระชังปลาได้มีการเตรียมตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเพิ่มน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวกระชังปลาก็จะต้องไปปลดล็อกปลดเชือกต่างๆให้
อืม
ให้เพิ่มตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ในส่วนของถ้าเราจะลดน้ำเนี่ยถ้าลด เยอะจำเป็นต้องลดมากเนี่ยก็จะต้องดึงกระชังปลาตามแล้วก็อาจจะ ต้องเพิ่ม